สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสได้มาอัดเพลงบันทึกแผ่นเสียงเพลงใหม่ล่าสุดนะครับในชีวิตนี้ ชื่อว่ากรรมทันตา พุทโธธัมโมสังโฆอิติปิโสภควาสวดมนต์นางภาวนาทองแพเมตตาและโยงโยโยงโยเป็นเพลงที่ เพื่อส่งเสริมพุทธศาสนาและสังคมนะครับรอรับชมรับฟังวันนี้ได้มาอัด ในบันทึกที่ห้องอาจารย์วาดวาทศิลป์นะครับ
ครับสวัสดี
ซึ่งเป็นเพลง ค่อนข้างจะ
แปลก
แปลกนะครับ
แหวกแนว
ฟังจากเสียงอาจารย์วาดดีกว่าว่าเป็นยังไงครับเพลงนี้
ครับสำหรับงานเพลงนี้ผมการันตีให้เลยว่ามันแปลกมากนะครับ เป็นงานเพลงที่ สอนให้คนรู้จัก บุญจากกรรมรู้จักดีจากชั่วนะครับสำหรับงานเพลงนี้ผมก็อาเลนเพลงมามากมายเหลือเกินแต่ว่า ตอนแรกๆก็หวั่นใจอยู่ว่าเอ๊ะเราทำออกมานี้ ไม่รู้มันจะไปได้หรือเปล่า แต่พอ เรียบเรียงออกมาเสร็จปุ๊บเอ๊ะมาฟังดูดนตรีก็เข้ากับเสียงนักร้องนะครับงานเพลงกำทันตานะครับ
จังหวะมันโจ๊ะโจ๊ะใช่ไหมอาจารย์
โจ๊ะโจ๊ะ ก็อยากให้ฟังดู
ทันสมัยด้วยนะ
อ่าฮะทันสมัย คือถ้างานเพลงเนี่ยบางที เพลงแต่ละเพลงแต่ละคนครูเพลงแต่งมาก็เยอะก็ส่วนมากจะ เป็นเพลงเกี่ยวกับรักๆใคร่ๆแต่ตัวนี้จะเป็นเพลงแบบพอฟังแล้วมันมีสาระคือมันสอนให้รู้ในตัวมันเองแล้วก็มีความสนุกมีความมันในตัว
โจ๊ะโจ๊ะใช่ไหมมีอะไรพิณแคน
โจ๊ะโจ๊ะเลย พิณแคนลายพินลายแคนเป็นแนวลูกทุ่งอีสานอยากให้ฟังอย่าพลาดนะครับสำหรับงานเพลงนี้อาจารย์คิดธรรมขันธ์คิดงานเพลงนี้ออกมาแบบเป็นพิเศษมากๆเลยนะครับ
โอ้เป็น ครับรอรับชมรับฟังนะครับจากสถานีวิทยุจาก YouTube สื่อต่างๆสถานีวิทยุโทรทัศน์ต่างๆนะครับ
แน่นอน
ใจจดใจจ่อนะครับขอบคุณอาจารย์วาดนะครับขอบัคุณทุกคนนะครับวันนี้โอ้โหดีใจนะครับ
คร บขอบคุณนะครับครับ